แอบบอกออกแบบวันนี้เคยเห็นไฟดาวไลท์ที่มีขนาดเล็กแค่ สองจุดห้า เซนคือเท่ากับนิ้วก้อยผมแค่ข้อเดียวเนี่ยเคยเห็นไหมครับ ถ้าไม่เคยเห็นเดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับแอบบอกออกแบบกับผม Gapthanavate นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องของ Lighting Design กันนะครับ เทรนด์โลกทุกวันนี้เนี่ยมนุษย์เราพยายามจะทำให้ของต่างๆเนี่ยมันมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆนะครับ เราพยายามจะลดไซส์ของต่างๆให้เล็กลงเล็กลง ซึ่งวันนี้ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าไฟดาวไลท์ที่เราใช้กันอยู่ตามบ้านเนี่ยมันสามารถเล็กลงถึงขนาดแค่ สองจุดห้า เซนติเมตรเท่านั้นครับ ตอนที่ผมรู้ครั้งแรกผมก็ยังอึ้งเลยนะว่าโอ้โหมันเล็กได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เราอึ้งตามมาอีกก็คือ นอกจากขนาดของมันที่เล็กแล้วเนี่ยนะครับ พลังของมันหรือความสว่างที่มันให้เนี่ยยังคงได้เท่าเดิมเลยนะครับ เท่ากับว่ามันดีทั้งในแง่ของงานดีไซน์ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเลยนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะมีคำถามนะว่าเอ๊ะปกติแล้วเราจำเป็นจะต้องให้แหล่งกำเนิดแสงมันเล็กขนาดนั้นไหม มันสามารถช่วยอะไรเราหรือว่ามันสร้างความแตกต่างให้กับห้องเราได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ จริงๆอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้ครับว่าเมื่อ element ที่อยู่บนฝ้าเพดานของเราเนี่ยมันเล็กลงจนเราแทบจะมองไม่เห็นหรือไม่รู้เลยว่าเฮ้ยแหล่งกำเนิดแสงมันมาจากไหนเนี่ยมันก็ทำให้ฝ้าเพดานด้านบนเนี่ยมันดูเรียบคลีนแล้วก็ว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งนั่นแหละฮะมันก็เป็นที่มาของคำหนึ่งคำที่เรามักจะชอบใช้กันก็คือคำว่า less is more นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะมารู้จักกับเจ้า microdownlight ขนาด สองจุดห้า เซนเนี่ยนะครับ อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะครับว่าแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยดาวไลท์มันก็มีวิวัฒนาการของมันนะครับ ขนาดแรกของมันเลยเนี่ยมันเริ่มมาด้วยขนาดเกือบฟุตหนึ่งเลยนะครับ คือประมาณ สามสิบ กว่าเซนฮะ จากนั้นก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ให้มีความสว่างมากขึ้น ประหยัดไฟมากขึ้น แล้วก็มีขั้วที่หลากหลายมากขึ้นนะฮะ ทั้งขั้วแบบ อี ยี่สิบเจ็ด จี ยู สิบ หรือเป็นแบบ chip on board นะครับ จนมาถึงทุกวันนี้ฮะ ที่อยู่ในมือผมนี่แหละครับ นี่คือ Lamptitude Micro Downlight สองจุดห้า นะครับ ที่มีขนาดแค่ สองจุดห้า เซนเท่านั้น ลองเทียบกับนิ้วก้อยผมดูเลยนะนี่มันประมาณข้อเดียวของนิ้วก้อยผมนะครับ ซึ่งทาง Lamptitude เนี่ยเขาเชื่อว่านี่คือขนาดที่เล็กที่สุดที่เราจะหาได้ในตอนนี้แล้วนะครับ แล้วเขาก็มีการทำดีไซน์ออกมาหลากหลายเลย เพื่อตอบโจทย์รูปแบบการใช้งานที่แตกต่างกันไปครับ นอกจากดาวไลท์แล้วนะครับ อีกหนึ่งแสงสว่างที่อยากจะพูดถึงก็คือตัว track light นั่นเองนะครับ นี่คือเป็นไฟที่มีความ flexible มากๆเลยนะครับ เราสามารถจะเพิ่มลดจำนวนโคม หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้เลยครับ ในมือผมนี่คือ Lamptitude Micro Magnetic Track Light หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่คือเป็น Track Light ที่มีขนาดบางเฉียบที่สุดในประเทศไทยตอนนี้แล้วนะครับ กับขนาดแค่ สิบห้า มิลหรือว่า หนึ่งจุดห้า เซนเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญมันเป็น Magnetic Profile นะครับ ก็คือสามารถที่จะยึดติดกับตัวรางได้ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กครับ ทำให้มันมีความสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยึดติดให้ดูนะฮะ นี่ แล้วตัวไฟของมันเองเนี่ยนะครับ ก็สามารถจะเลือกได้ด้วยว่าจะเป็นแบบ ambient light ที่ให้แสงสว่างกว้างๆ ฟุ้งๆ กระจายกระจาย หรือว่าจะเป็นแบบ accent light นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะบิดองศาของมันได้ด้วยนะครับ ตัวระบบไฟก็จะเป็นกระแสไฟต่ำนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ครับ ซึ่งก็มั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ และตัวรางเองก็จะมีแบบฝังฝ้า มีแบบลอยตัว แล้วก็มีแบบห้อยด้วยนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าไฟแบบ track light เนี่ยมันมีการใช้ในบ้านมากน้อยขนาดไหนนะ ปกติแล้วเราอาจจะเห็นตามแกลเลอรี่โชว์งานศิลปะนะครับ หรือว่าตามร้านค้าทั่วไป แต่ต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยก็มีการใช้ภายในบ้านมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าข้อดีของมันก็คือความ flexible หรือว่ายืดหยุ่นตามการใช้งานนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณมีการปรับเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการจัดห้องใหม่เนี่ย การเลือกใช้ไฟ track light แบบนี้เนี่ยก็จะตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของ Smart Lighting นะครับ ซึ่งแต่ละแบรนด์เองก็จะมีการคิดค้นระบบควบคุมแสงสว่างหรือว่า Lighting Control System ขึ้นมาเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถควบคุมเปิดปิดไฟได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการเสริมงานออกแบบตกแต่งภายในให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนั้นเองก็ยังเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศของห้องเพื่อให้ดูไม่น่าเบื่อด้วยนะครับ ในส่วนของ Lamptitude เองนะครับเขามีการคิดค้นระบบควบคุมแสงสว่างขึ้นมานะครับที่สามารถจะเชื่อมโยงกับระบบแบบเดิมๆได้โดยที่เราไม่ต้องกรีดผนังหรือว่าเดินสายไฟใหม่เลยนะครับ ซึ่งการควบคุมของเขาเนี่ยนะครับก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธครับหลังจากที่เราได้ตัวหลอดไฟมาเนี่ยเสียบหลอดไฟเข้าไปเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จก็สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีเลยครับถือว่าเชื่อมต่อได้สะดวกมากๆเลยนะครับ นอกจากจะควบคุมผ่านรีโมทได้แล้วนะครับก็สามารถจะควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือของคุณได้เหมือนกันครับ เพียงแค่เราไปโหลดแอปพลิเคชัน Lamptitude Intelligent หรือว่า แอล ไอ นะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยสามารถจะควบคุมการเปิดปิด หรี่หรือว่า dim แสงนะครับรวมไปถึงการเปลี่ยนแสงให้เป็น Warm White Cool White หรือว่า Daylight ก็ได้ตามใจเราเลยนะครับนอกจากนั้นสามารถเซตแยกกลุ่มหลอดไฟก็ได้ตั้งเวลาเปิดปิดก็ได้นะครับและฟีเจอร์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างซีนเพื่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนบรรยากาศในการใช้งานของผู้ใช้ได้ครับหรือแม้กระทั่งการเซตให้ไฟเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนไปโดยที่มีการ sync กับเสียงดนตรีก็ได้เช่นเดียวกันครับ ผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ร่วมกับแอปพลิเคชัน แอล ไอ นั้นก็มีหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง control ที่ใช้สัญญาณบลูทูธมาต่อขั้นระหว่างสวิตช์เปิดปิดแบบธรรมดาทั่วไปกับหลอด แอล อี ดี ที่สามารถหรี่แสงได้นะครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถจะเปลี่ยนวงจรเปิดปิดไฟธรรมดาธรรมดาให้เป็นวงจรที่มีความ smart ขึ้นมาได้เลย หรือเราจะใช้หลอดและอุปกรณ์ แอล ไอ Smart ที่ฝังชิปอัจฉริยะทั้งหลอดขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด จี ยู สิบ Strip Light Flood Light หรือแม้กระทั่ง Panel Light นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ราคาดีจับต้องได้นะครับ แล้วก็ตอบโจทย์งานดีไซน์ที่หลากหลายทีเดียว คุณสามารถจะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แอล ไอ ได้เลยนะครับ ทั้งจาก App Store แล้วก็ Play Store รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยครับ นอกจากนั้นหลายคนรู้สึกไหมครับว่าจริงๆแล้วสีของแสงเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายแล้วก็อารมณ์ของคนเราชัดเจนเลยนะครับ มนุษย์เราเองเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับสภาวะสีของแสงที่ถูกกำหนดโดยดวงอาทิตย์มาตลอดเลยนะครับ เรารู้สึกตื่นเต้น อิ่มเอมใจ เหงาหงอย หรือรู้สึกเศร้าๆเนี่ยจริงๆแล้วสีของแสงเนี่ยล้วนส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งตัว แอล ไอ เนี่ยครับมันทำให้เราสามารถจะจำลองบรรยากาศที่แตกต่างกันไปได้ครับ เช่นผมอาจจะจำลองบรรยากาศของท้องฟ้ายามเช้ามืดนะครับ นี่ออกมาเป็นสีแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้ความรู้สึกคามหรือว่าสงบนิ่งนะครับ หรือผมอาจจะลองเปลี่ยนให้เป็นการจำลองบรรยากาศของท้องฟ้ายามเย็นก็ได้นะครับ ช่วงเวลาแบบ twilight หน่อยๆนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนบรรยากาศแบบนี้เนี่ยก็อาจจะช่วยทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย หรือว่าปรับเปลี่ยน mood ของคุณในแต่ละวันได้นะครับ ที่สำคัญครับคุณอาจจะเลือกใช้สีของแสงเหล่านี้เนี่ยในการเสริมมุมของห้องให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ เช่นบางมุมที่คุณอาจจะมีการ display ของสะสมต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเสริมบรรยากาศในการเล่นเกม หรือว่ามุมสตูดิโอทำงานของคุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากไฟจิ๋วแล้วก็ระบบควบคุมเจ๋งๆนะครับ ทาง Lamptitude เองเนี่ยเขาก็ยังมีโคมไฟแบบ rechargeable ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะใช้เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ ซึ่งสามารถจะเก็บไฟได้ยาวนานเลยนะครับ ข้อดีก็คือมันสามารถจะพกพาไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องง้อปลั๊กไฟ แล้วก็ไม่มีสายไฟระเกะระกะเลยครับ แต่ส่วนที่ผมชอบก็คืองานดีไซน์ของเขานะฮะ จะเห็นว่าถูกออกแบบมาให้ดูมีความ modern ดูเรียบเท่นะครับ แล้วก็จะมีหลากหลายดีไซน์เลย มีทั้งแบบตั้งโต๊ะ ตั้งพื้น ติดผนัง หรือแบบที่เป็นแบบตะเกียงแบบ lantern ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆรุ่นเลยเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ charger kit ให้ในตัวเลยครับ นอกจากนั้นเขายังมีโคมไฟที่เป็นแบบโซลาร์เซลล์หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะครับ
รุ่นที่อยากจะแนะนำก็คือโคมไฟสนามแบบ bollard รุ่นตรินนะครับ ดีไซน์โคมไฟเนี่ยจะมีหลากหลายเลย เขาออกแบบให้มีทั้งแบบที่ให้แสง direct light แล้วก็ indirect light นะครับ นอกจากนั้นจะมีรุ่นที่ติดผนังได้ รวมไปถึงติดตั้งบนหัวเสาได้ด้วยครับ อัตราการกินไฟจะอยู่เพียงแค่ สองถึงห้า วัตต์เท่านั้น แล้วก็ให้ความสว่างตั้งแต่ สามร้อยถึงห้าร้อย ลูเมนเลย เราสามารถเปิดไฟส่องสว่างได้ยาวนานต่อเนื่องทั้งคืนที่ความสว่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดสว่างสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับ แถมยังทนแดดทนฝนด้วยค่า ไอ พี Rating ห้าสิบสี่ อีกด้วยครับ
และนี่ก็คือเรื่องของ Lighting Design ที่มาอัปเดตให้ฟังกันวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถมาได้ที่โชว์รูมของ Lamptitude ทุกสาขา หรือว่าจะติดต่อมาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ก็ได้นะครับ วันนี้ผม Gapthanavate ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel Gapthanavate แล้วเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับว่า อี พี หน้าจะพาไปดูอะไรที่ไหนครับ